สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเก่ง FN Auto Car นะครับ วันนี้นะครับมาพบกับการติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ นะครับ ในรถ BYD Dolphin นะครับ รถรุ่นใหม่นะ จากค่าย BYD นะครับ วันนี้นะครับลูกค้ามาเลือกติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ สีที่ลูกค้าเลือกนะครับ จะเป็น สีน้ำตาลเข้มนะครับ เดินด้ายทองลายใหม่ลายดาว นะครับ ในส่วนด้านท้ายเนี่ยฮะเป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลย ปิดให้เต็มๆ แล้วก็มี แผ่นพับเบาะแยกคู่อย่างนี้นะครับติดตั้งมาให้ ในชุดนะ แล้วก็ ในส่วนของแถวที่2นี่นะครับ บังขึ้นขอบขึ้นข้างเต็มๆเลย ข้างในนี่สอดลึกสุดๆกันอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะฮะบังรองน่องรองน่องมี นะครับอย่างที่บอกคันนี้นี่ มีออปชั่นเสริมเพิ่มเติมด้วยนั่นก็คือพรมวางเท้าจากฝุ่นลายกุชชี่สีน้ำตาลนี่นะครับสวยๆกันเลยเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าฝั่งคนนั่งข้างบ้างนะครับ นี่นะฮะ ขึ้นขอบขึ้นข้าง สอดลึกสุดซอยอยู่ข้างในอย่างนี้เลย นะครับสวยๆกันเลยนะโอเคเดี๋ยวเราข้ามไปดูกันอีกฝั่งครับ โอเคครับเรามาดูกันอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับก็ย้ำกันนะครับว่าพรม QJ เนี่ยทำจากหนัง PU ตัดทับ XPE 2 ชั้นหนา 13 มิล ไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟ นะครับมีรองรับกับรถทุกรุ่นทุกแบบ นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาหาเราได้นะครับ ราคาก็มิตรภาพตามคุณภาพของสินค้าเลย นะครับ นี่นะครับในส่วนของคนขับ นะครับของแท้นะครับสังเกตง่ายๆนะครับจะมีนี่เลย หัวหมุดทั้งตัวที่เสียบเป็นลิ้นล็อก QJ สีทองแล้วก็ ตรงพรมวางเท้าดักฝุ่นนะครับก็จะเป็นหัวหมุดอย่างนี้ ข้างล่างจะเป็นกิ๊บ ล็อกอย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับแข็งแรงทนทาน สวยๆเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยไว้เดี๋ยวข้างหน้ามาพบกันใหม่นะครับว่าจะเป็นรถรุ่นไหนกันอีกครั้งนี้ขอตัวไปก่อนนะครับโอเคครับขอบคุณครับ